แม่ ต๋อนตี้ว่าอี่แม่กิ๋นเหล้าน่ะ ฮู้สึกว่าร่างก๋ายเป๋นจาใดพ่อง
มันอ่อน มันเพลีย มันเปลี่ยนไปคนละคนเลยน่ะ
อ๋อ แล้วมันจาใดอะ เยียะก๋านเยียะงานไหวก่อ
บ่ไหวอะ มันมีแต่นอนอย่างเดียว
กะตะกี้บอกว่ากิ๋นเหล้า ยาดองสักแป้งสองแป้ง
กิ๋นข้าวได้
กิ๋นข้าวลำไปเหรอ
กิ๋นข้าวลำ แต่เยียะก๋านนี่ขี้เกียจ
อ๋อ
<laughs> ก๋านบ้าน ก๋านถูบ้านเนี้ย อย่างอี้จะบ่ทำเลย
อ๋อ แล้วแบบว่าต๋อนนั้นฮู้สึกตั๋วก่อว่า
ฮู้สึกตั๋ว
อ๋อ
ฮู้สึกตั๋ว
เจ้า ฮู้สึกก้ายตั๋วเองก่อต๋อน
ก้ายตั๋วเอง ว่า เอ๊ะ กู ชีวิตกูนี่มันจะเป๋นอย่างจะนี่เนาะ ลูกกูก็ได้ระดับนี้แล้ว กูจะได้ไปเป๋นคนจะอี้ อี้แน่
อ๋อ ก็เลยคิดว่า เอาวะ อยากจะเลิกวะ ลองผ่อดูมันจะเป๋นอย่างหื้อ เริ่มกิ๋นได้ก็ยังเริ่มกิ๋นได้ เมื่อเริ่มกิ๋นได้ก็ต้องเลิกได้ มันก่อแม่
เจ้า
เออ แต๊กั๋นเนาะ คนมันแต๊เนาะแม่เนาะ ใผตี้ว่ากำลังติดเหล้าอยู่ หรือว่ากำลังติดบุหรี่อยู่นะคะทุกคน
คิดถึงลูก
ถูกต้อง ต้องคิดถึงลูกเนาะเจ้าเนาะ
คิดถึงลูก อนาคตของลูก
ใช่แล้วค่ะ จะใดกะ ลองผ่อเนาะเจ้า ลองเลิกผ่อเนาะ มันผ่อ มันฮู้ไหมกะเนาะ
ภูภาคินนี่เป๋นคนตี้สี่
อ๋อ เจ้า เลิกได้เพราะลูกนะคะ ฉะนั้นคุณก็ต้องเลิกได้เหมือนกั๋นนะเจ้า